สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 1 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีภารกิจหลักในการบริหารจัดการศึกษา และส่งเสริมสนับสนุนให้ประชากรวัยเรียนทุกคน ได้รับโอกาสเข้ารับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ภายใต้การบริหารงานโดย นายทศพรถือพุทธาผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 1 พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 1 จำนวน 3 คน นายภูมิพระรักษา นายสาตราปาสาบุตร นายสุทธวัฒน์อุทัยอมฤตวารี เขตบริการทางการศึกษาจำนวน 3 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ อำเภอพระประแดง และอำเภอพระสมุทรเจดีย์ มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 72 โรงเรียน จำนวนนักเรียน 32,549 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 1,609 คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 1 ได้ดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้นโยบาย สมุทรปราการ 1 ต้องเป็น 1 น่าอยู่ อุ่นใจ ปลอดภัย สร้างนิสัย รากฐานการเรียนรู้ มีคุณธรรม คุณภาพ ประสิทธิภาพ และโอกาส โดยกำหนดวิสัยทัศน์ เป็นเลิศทางวิชาการ บริหารแบบสากล พัฒนาคนให้มีคุณภาพ ภาพความสำเร็จจากการบริหารการศึกษา ภายใต้นโยบาย สมุทรปราการ 1 ต้องเป็น 1 สู่การดำเนินงานที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพ ดังนี้ บริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 1 มุ่งเน้นหลักการสร้างและพัฒนากระบวนการบริหารจัดการที่ดี ด้วยกระบวนการทำงาน 7 สเต็ป วิเคราะห์จุดอ่อน ขั้นตอนทำแผน ทดแทนวัดผล แยบยลนิเทศ วิเศษทบทวน ชวนกันอบรม เหมาะสมติดตาม การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ การพัฒนาสู่องค์การแห่งการเรียนรู้ พัฒนาคน พัฒนางาน เป็นองค์การแห่งการเรียนรู้สมัยใหม่ ทันต่อการเปลี่ยนแปลง ส่งเสริมให้เกิดการจัดการความรู้ คิดเชิงระบบ สร้างบรรยากาศในการสร้างจิตสำนึก ให้เกิดการพัฒนาตนเอง สู่เป้าหมายความสำเร็จที่ต้องการ โดยใช้กระบวนการวิจัยเป็นฐาน การกระจายอำนาจและการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารและการจัดการศึกษา บริหารและการจัดการศึกษาตามภารกิจที่กำหนดในกฎหมาย ส่งเสริมการบริหารและการจัดการศึกษาอย่างมีส่วนร่วมในทุกระดับ ตามกรอบภารกิจการกระจายอำนาจทั้ง 4 ด้าน สนับสนุน ประสาน เชื่อมโยง ตามบทบาทขององค์คณะบุคคลที่เกี่ยวข้องตามที่กฎหมายกำหนด การบริหารและการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ บริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ให้เกิดประสิทธิภาพ ส่งผลต่อคุณภาพการจัดการศึกษาที่ต้องการ ให้เกิดกับผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในเขตพื้นที่การศึกษา การบริหารงานด้านวิชาการ จัดการศึกษาที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยมีการพัฒนากรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น ส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษาประถมวัย กรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น และความต้องการของสถานศึกษา เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการผลิต พัฒนาสื่อ เครื่องมือ อุปกรณ์ในการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง การวัดประเมินผล นำผลไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพ การกำกับดูแล ติดตาม ตรวจสอบคุณภาพ ตามระบบการประกันคุณภาพการศึกษา จัดทำวิจัย พัฒนาการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประสาน ส่งเสริม ให้ชุมชน ท้องถิ่น และสังคม มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาเป็นเครือข่าย และแหล่งเรียนรู้ ขับเคลื่อนนโยบายลงสู่การปฏิบัติอย่างครบถ้วนและต่อเนื่อง การบริหารด้านงบประมาณ วางแผนการใช้งบประมาณ การบริหารการเงิน บัญชี และพัสดุ ควบคุมการใช้งบประมาณ สรุปรายงานผลการบริหารงบประมาณ และการตรวจสอบภายในอย่างเป็นระบบ กำกับติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศด้านงบประมาณ ขับเคลื่อนนโยบายลงสู่การปฏิบัติ โดยยึดหลักความถูกต้อง ระเบียบกฎหมาย ให้มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ให้เกิดประสิทธิผลและมีประสิทธิภาพ การบริหารด้านบริหารงานบุคคล วางแผนอัตรากำลังครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบาย ปัญหา และความต้องการ สรรหาและการบรรจุแต่งตั้งอย่างถูกต้อง เป็นธรรม โปร่งใสตรวจสอบได้ พัฒนาส่งเสริม ยกย่องเชิดชูเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษา สู่ความเป็นมืออาชีพ การเสริมสร้างวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีการกำกับ ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลการนิเทศงาน ด้านการบริหารงานบุคคล ขับเคลื่อนนโยบายลงสู่การปฏิบัติอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับความต้องการ เพื่อให้บุคลากรสามารถปฏิบัติงานในความรับผิดชอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีคุณภาพ บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายของการจัดการศึกษา การบริหารงานด้านการบริหารทั่วไป ประสาน ส่งเสริม สนับสนุนการบริหารงานอื่น ๆ โดยมีการพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ ทำสัมมโนนักเรียนและการรับนักเรียน การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม การพัฒนามาตรฐานและการปฏิบัติงาน การจัดวางระบบการควบคุมภายในหน่วยงาน การจัดสวัสดิการ สวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา และการกำกับ ติดตาม ตรวจสอบและประเมินผล นิเทศงานบริหารทั่วไป ขับเคลื่อนนโยบายลงสู่การปฏิบัติ เพื่อให้มีความถูกต้อง ครบถ้วน เป็นปัจจุบัน บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด การติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ดำเนินการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และการนิเทศการจัดการศึกษา ภารกิจหลัก 4 ด้าน และการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ การส่งเสริมให้คณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษา เป็นนกลไกในการดำเนินการให้บรรลุเป้าหมาย เพื่อนำผลมาพัฒนาและมาใช้อย่างต่อเนื่อง สัมฤทธิ์ผลการบริหารและการจัดการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่เกิดขึ้นกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีผลงานที่แสดงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้ ผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมายของการจัดการศึกษา ตามบทบาทและความรับผิดชอบของกลุ่ม หน่วยงานในสำนักงาน และประสบผลสำเร็จ เกิดประโยชน์ต่อการส่งเสริม สนับสนุนสถานศึกษา รวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพของการบริหารการจัดการอย่างเป็นระบบและเป็นแบบอย่างได้ สถานศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาประถมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีคุณภาพตามกฎกระทรวง ว่าด้วยระบบหลักเกณฑ์และวิธีการประกันคุณภาพการศึกษาที่ผ่านการพัฒนา ส่งเสริม สนับสนุน กำกับดูแล ติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาโดยหน่วยงานต้นสังกัด ผู้เรียนระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานมีคุณภาพตามหลักสูตร เด็กปฐมวัย มีพัฒนาการตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2546 และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความรู้ความสามารถตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยกำหนดให้พิจารณาจากพัฒนาการของผู้เรียนระดับประถมวัย ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน ONET ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ประชากรวัยเรียนได้รับสิทธิและโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานเท่าเทียม ศึกษาต่อในระดับสูงขึ้น หรือมีความรู้ทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ ประชากรวัยเรียนในเขตพื้นที่บริการของสถานศึกษา ได้รับสิทธิและโอกาสอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน ในการเข้ารับบริการทางการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีโอกาสได้รับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือมีความรู้ทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพตามเกณฑ์ที่กำหนด ข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการ ลูกจ้างในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา มีผลงานเชิงประจักษ์ตามเกณฑ์ ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ โดยเป็นผลงานดีเด่นที่เกิดจากการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ แสดงถึงความเป็นผู้มีความสามารถพิเศษ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ผลงานมีคุณภาพตามหลักเกณฑ์และวิธีการเลื่อนวิทยาฐานะ หรือสมรรถนะประจำสายงาน เป็นแบบอย่างที่ดีให้ผู้อื่นสามารถนำไปปฏิบัติหรือประยุกต์ใช้ได้ เป็นที่ยอมรับของผู้บังคับบัญชา ผู้ร่วมงาน ชุมชน สังคม และแวดวงอาชีพ ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้เสีย มีความพึงพอใจในการบริการและการจัดการศึกษา รวมทั้งการให้บริการ ความคิดเห็นของผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา องค์คณะบุคคล ผู้ปกครอง และผู้เกี่ยวข้อง ตลอดจนประชาชนทั่วไป ต่อการบริหารและการจัดการศึกษา รวมทั้งการให้บริการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยเก็บข้อมูลจากผู้มีส่วนได้เสียที่ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 1 ได้ดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้นโยบาย สมุทรปราการ 1 ต้องเป็น 1